ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ สวนกล้วยเล็กๆของเราเนาะ ก็วันนี้จัดชุด หน่อกล้วย อันนี้คือ6สายพันธุ์นี่จริงแล้วเรามีอยู่8ไหมเรามีน้ำว้าปากช่อง50เรามี กล้วยนาคอีก2สายพันธุ์เนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นชุด6สายพันธุ์นะทุกคนก็จะมี น้ำว้าเตี้ยมี กล้วย ทิพรส กล้วยหอมเตี้ยตัวนี้ เห็นชัดไหม
ได้อยู่
อันนี้กล้วยงาช้าง และอันนี้ กล้วยหักมุก
อือฮึ
อันนี้เป็นกล้วยมาฮอยหอมแฝด
ได้
ชุดเนี้ย6สายพันธุ์นี้ 1,300 บาทรวมค่าส่ง 1,300 บาทรวมค่าส่ง เหลืออีกแค่1ชุดเท่านั้นนะทุกคน ก็มาดูกัน แต่มันเห็นอยู่เนาะน่าจะได้ยินชัดแหละก็
ชัดชัด
เรา ใช้กล่อง1เมตรนะในชุดเนี้ยเราใช้กล่อง1เมตรในการจัดส่งถ้า ต้นไหนที่เกินเมตร เราขออนุญาตตัดนะทุกคน ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาสำหรับกล้วยเนาะเหมือนที่เรารู้กันอยู่ว่าได้แค่หัวไปปลูกมันก็ติดนะประมาณนั้นทุกคน ก็ น่าจะเห็นกันแล้ว ไหมเนี่ย กล้วยที่รส ใหญ่ๆ ก็มีมาฮอยมีน้ำว้าเตี้ยคือมันติดผลแทบจะหมดแล้วล่ะทุกคนก็มีให้เห็นเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆอัปเดตเนาะตอนเวลามันสุกมันอะไรอย่างนี้เราก็จะอัปเดตเพื่อนดูเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
มองเห็นไหมข้างหลัง
เห็นเห็นเป็น
นี่เป็นสวนกล้วยเล็กๆของเราทุกคนมันยังไม่ได้มีการขยายเนาะแต่ว่าเราก็มีแผนจะขยายอีก
เห็นเห็น
สัก ถ้าเป็นไปได้ก็1งานดีๆเนาะอันนี้คือเราปลูกแทรกในสวนสะเดานะทุกคนแล้วก็มีบ่อปลาอะไรประมาณนั้นโอเคถ้าใครสนใจ ก็เหลืออีก1ชุดเท่านั้นนะชุดนี้ หลังจากชุดนี้แล้วถ้าเหลือสายพันธุ์ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะแจ้งออกไปหน้าเพจเนาะประมาณนั้นงั้นก็เท่านี้เลยทุกคนคลิปนี้เท่านี้ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามา